ผมผู้ใหญ่สมศักดิ์เฉลียวฉลาดนะครับ เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่2ของตำบลสระโบสถ์นะครับ วันนี้ก็ได้ลงพื้นที่ที่จะมาแนะนำการถังขยะเปียกให้กับ ประชาชนในชุมชนของหมู่ที่2ตำบลสระโบสถ์นะครับ ก็ในช่วงนี้ก็เป็นการรณรงค์นะครับ ในการลดขยะเปียก ในพื้นที่นะครับ ก็ เรา นโยบายของรัฐบาลก็จะให้ทางท้องถิ่นท้องที่เนี่ยทำถังขยะเปียกนะครับ ก็โดยใช้ถังที่ เหลือใช้ของเราเนี่ยมาเจาะก้นนะครับ แล้วก็ฝัง ไปในดิน2 ใน 3นะครับ เพื่อ นำเศษอาหาร เอามาทิ้งแล้วก็เป็นปุ๋ยนะครับ
มาเป็นปุ๋ย เป็นปุ๋ย
ต้องหมักไว้ถึงระดับ3 สัปดาห์ นะครับ ในช่วงอายุนี้ก็ต้องรอให้มันหมักตัวมันเอง แล้วก็ ขอให้ มา ขุดในบริเวณ
สวน
สวน แล้วก็อยู่ใกล้ๆพืชผักสวนครัวเพื่อ มันจะได้เอาไปเป็นอาหารเป็นปุ๋ยเป็นอาหารในการย่อยสลายต่อไปนะครับ แล้วก็ ขอให้ช่วยกันกระจาย บอกกล่าวให้แต่ละชุมชนได้ทำ ตอนแรกก็ขอให้ทางอสม.และก็คณะกรรมการหมู่บ้านได้ขยายรูปแบบการทำออกไปด้วย
อสมเขาทำเขียนโพสต์อยู่
จังหวัดลพบุรีนะครับก็มีนโยบายที่จะให้ ทางท้องถิ่นและท้องที่เนี่ยได้ทำ ถังขยะเปียกกันเนาะเพื่อลด ปัญหาเรื่องของ อาหารทิ้งที่มันเน่าเสีย
เศษอาหาร
ครับ ก็ เราจะ มีการนำถังเนี่ยมาเจาะรูแล้วก็ฝังไป ส่วน1 ใน 3ของถังแล้วก็อาหารเสียมาใส่ แล้วก็ปิดฝา ให้มันย่อยสลายเองแต่เราก็ จะให้มันอยู่ในบริเวณที่อยู่ในสวนอยู่ใกล้ๆใกล้ๆสวนพืชผักสวนครัวของเราเนี่ยเพื่อมันจะได้ไปเป็นปุ๋ย นะแล้วอาหารมันจะได้ไปเลี้ยง ไอ้ พืชผักสวนครัวของเรา แล้วก็ไม่เป็นสิ่งแวดล้อมต่อขยะมูลฝอย เป็นการเน่าเสียเนาะ ก็ยังไงก็ช่วยๆกันรณรงค์ บอกต่อแล้วก็
บอกต่อ
ทำกันหลายๆจุดนะครับ
อันนั้นนะถังขยะน้ำนั่นนะถังนะ
ครับ
นี่
ก็เดี๋ยวเราก็จะขยายผลต่อไป
นะเดี๋ยวจะช่วยแนะนำอสม.ตอนนี้ก็ทำแต่ยังไม่ครบ
ในรูปของคณะกรรมการหมู่บ้านด้วย ครับ
ค่ะฉันนางสาวอรวรรณปิยคงเป็นประธานอสม.หมู่ที่2ตำบลสะโบดและเป็นกรรมการหมู่บ้าน แล้วตอนนี้ก็ได้ทำ ขยะเปียก ตอนนี้ก็แนะนำให้อสมเริ่มทำ จะครบอยู่แล้ว แล้วก็กำลังขยายออกไปให้ชุมชนเริ่มทำ มีกล้วย มีต้นมะยมชีสมะม่วง แล้วก็มี
กระชาย
กระชายอยู่ฝั่งโน้น แล้วก็มี มะนาว
พริก
แล้วก็ พริก แล้วก็ปลูกส้มโอ ส้มโอในหน้า อยู่ในสวนนะมี
อ่า อ่า
มะเขือด้วยมะเขือ
มะเขือก็ปลูก
ใบเตยนี่ส่วนใหญ่ใบเตยโอเค พริกหอม
พริกหอม
มีพริกครับ
มีพริกหยวก หอมพริกหยวกหอม
แล้วก็มะเขือ
อ๋อ
นี่เจนี่กล้วยนี่เดินมาเลยเดินมาเลย
แล้วก็มีกล้วยน้ำกล้วยน้ำว้า
อ่า อันนี้เป็นมะเขือเนาะมะเขือ
มะเขือนี่กล้วยน้ำว้าครับ
อันนี้ กล้วยน้ำว้าอ่า
ข้างในก็มี
ผักชะพู
ผัก มาชู
ใบชะพูโอ้สวยเลย
ผักชะพู แล้วก็ปลูกขนุน
อ่า
ขนุน
เล็กนะดิน
ขนุน
ขนุน
อ่า
แล้วก็มะนาว
เราไปดูมะนาว
มะนาวร่วงหมดแล้วมั้ง
อ๋อมะนาวดกมากเลยนะครับเนี่ย
ร่วง
อ่า
นาว ขี้เหล็ก
มะนาว มะนาวแล้วมี
ขี้เหล็ก
อ่า
ขี้เหล็ก
มะละ
ครับ
มะละกอ
กอ
อ๋อครับ
มะละกอผักหวานก็มีครับ
ผักหวานก็มี
เออ
นี่ผักหวาน
ไหนผักหวานอันนี้เป็นผักหวานป่าหรือ
นี่ผักหวานครับผักหวานป้าครับ
ผักหวาน
ผักหวานป่าเนาะอ๋ออย่างเลยอันนี้เรามาทำอะไรเนาะผักหวานป่าเป็นแกงอะไรนะฮะ
เอามาแกง
เป็น
แกงอ่อม
อ๋อแกงอ่อมเนาะ
มีส้มโอ
นี่ในพวกยอดนางนี่ผักยอดนางนี่มะนาว
ยอดนาง อ่า ทำแกงหน่อไม้เนาะยอดนาง
แกงหน่อไม้
น้อยหน้า
น้อยหน่า
อืม
ส้มโอ
โอเค ครับก็หลากหลายเนาะครับนี่แหละครับเป็นผลผลิตของอ่า
ครับ อันนี้เป็น ผลผลิตที่อยู่ในครัวเรือน
ครับผม
ครับไม่ได้เป็นกลุ่ม
ถ่ายไปเลยเนี่ย
ครับ
ครับอันนี้เป็นครัวเรือน
มะละกอเนี่ย ข้างในนี่ก็มีมะละกอ
ก็ได้ ผลลัพธ์จากที่ท่านผู้ใหญ่นะครับหมู่สอง
ได้
ผู้ใหญ่แนะนำ
นะครับ แนะนำ
ค่ะ
ในเรื่องของการจัดการการจะทำ
ครับปุ๋ยหมัก
ถังขยะเปียกลดโลกร้อนนะครับก็ได้ปุ๋ยหมักมานะครับท่านผู้ใหญ่
ครับ
วันนี้ก็ขอบคุณหมู่สองมากครับ
ครับผม
ครับที่ให้ความรู้ดีๆนะครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ